โอ้ว้าว เอาอย่างนี้ ไหน ๆ ก็เดินมาแล้ว พี่ขออนุญาตเชิญเขาขึ้นมาบนเวทีเลยดีกว่า ขอเสียงให้กับมาร์ควิสคอปเปอร์จังที และ อีกคนคือใคร คอปเปอร์มาร์ควิสจังที และพี่ฮาร์ท
โอเคครับ
อาจึบอาจึบอาจึบอาจ๊ะ อ๋อต้อง test ไมค์นิดนึงต้อง test ไมค์นิดนึง น้องเปอร์น้องฮาร์ทนะครับจากทีแล้วก็มาร์ควิสครับขอต้อนรับสู่ภูเก็ต
ครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะจะได้ไม่บังกันนะฮะ น้องๆทั้ง4คน โอ้โห ให้มา4คนในวันนี้เอางี้ไหนๆก็มาถึงงานนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่านะพี่ขอแบบแซ่บๆจี๊ดจี๊ดนัวๆนะเหมือนรสดีเมนูลาบมะนาวแท้ของเราในวันนี้นะอาจจะใส่เสียงใส่ความรู้สึกของความเปรี้ยวซ่าเข้าไปนะฮะใครก่อนดี
คอปเปอร์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
แนะนำวงก่อนไหมครับแนะนำวงก่อน
อ่ะได้เลย
7 8 9
Because of You I Shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
บัส
โอ้
เคยมาเอ๊ะ เคยมาภูเก็ตในนาม BUS มาก่อนไหม
อะไรนะครับ
เคยมาภูเก็ตในนาม BUS มาก่อนไหมฮะ
เคยครับเคย
เพราะว่าตอนนั้นมีคอนเสิร์ตที่ไป4ภาค5ภาคใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีตอนมารายการ Buzzing Thailand ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็ตอนมา BUSSING ด้วยแต่วันนี้มากัน4คนนะแนะนำตัวทีละคนดีกว่าพี่ขอแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆจี๊ดๆ
ครับผม เริ่มจากฝั่งนู้นเลยครับผม
ได้ครับ
ได้เลย มาตัวโยนวันนี้เป็นตัวโยน
อันนี้คือไม่ต้องมีมุกอะไรแต่แถวแค่แซ่บๆใช่ไหมครับ
ขอแค่มีความแซ่บความมะนาวเพิ่มขึ้น
ได้ครับ สวัสดีครับคอปเปอร์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ยแซ่บเหรอ
สวัสดีครับก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นมาหนึ่ง
สวัสดีครับ
step เปรี้ยวขึ้นมาหนึ่ง step
พี่ฮาร์ดนี่ต้องแรงกว่านี้นะผมว่า
อ๋อ ฮาใช่ไหม
ฮาร์ดเลย
โอเค สวัสดีครับฮาร์ทครับผม
เปรี้ยวจริง
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวจริง คือฟังพี่ฮาร์ดเมื่อกี้น้ำลายไหลเลยน้ำลายสอเลย
ต้องไปตรวจคอนิดนึงผมว่าเมื่อกี้เป็นอะไร เสียง
อ่ะมูจังว่าไงนะมูจัง
ครับผมนะก็ สวัสดีครับ จังชีครับ
เปรี้ยวปรีจริงๆมันเหมือนอมมะนาวทั้งลูกไว้ในปากเลยนะเมื่อกี้ อ่ะมาดูพี่มาบ้าง
สวัสดีครับมาคริสครับ
เปรี้ยว เป็นไง วันนี้พี่พา4คนนี้มารับรองว่าเปรี้ยวเหมาะสมกับชื่องานแน่นอนนะฮะ
อ่า
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่กิจกรรมขอฝากเรื่องของแฮชแท็กดีกว่าวันนี้เนี่ยมี2แฮชแท็กด้วยกันนะครับที่จะให้ทุกคนนะครับได้ไปใส่ภาพความประทับใจกันไปแฮชแท็กแรกก็คือรสดีเมนู X BUS นะครับแล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งก็คือ Joy LAAB Lime World with รสดีเมนูนะฮะ2แฮชแท็กนี้จดจำไว้ให้ดีเลยนะรวมถึงทุกคนในออนไลน์ด้วยนะที่ดูผ่านทาง Facebook อยู่ก็ใส่กันเข้าไปนะฮะลาบเผ็ดเด็ดเท่าพี่เดชป่ะเฮ้ย
อะไรนะครับ
ลาบเผ็ดนี่เด็ดเท่าพี่เดชป่ะ
ทุกคนว่าเด็ดเท่าพี่เดชไหมฮะ
ไม่หรอก
เด็ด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 
ไม่ เด็ดเด็ดอ่ะเด็ดแน่นอนเพราะว่าเป็นรสดีเมนูไงวันนี้
เด็ดครับ ลองมาแล้ว ใช่รสดีเมนูเด็ดมากครับ
นะฮะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นมาเข้าสู่ช่วงของ การ พูดคุยตอบคำถามดีกว่านะฮะคือต้องบอกว่าบัสในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบงานเยอะมากๆนะแล้วก็ต้องบอกว่าทุกๆงานที่ไปเนี่ยก็มีความแซ่บความนัวไปเขาเรียกว่าไปให้กำลังให้
อ่า
energy ความแซ่บความนัวทุกๆงานเลยนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีคำถาม
ครับ
มาถามกันนะที่เกี่ยวข้องกับความแซ่บความนัวนะฮะทีมงานครับขออุปกรณ์ให้กับน้องๆเลย
ครับผม
Tada
มีปากกา
เราจะได้เห็นความแซ่บความนัวของน้องๆนะฮะกิจกรรมแรกของเรานะ
เฮ้ย
นี่เรามีไวท์บอร์ดมีปากกาให้นะฮะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ครับ อันนี้อะไร
ลูกอมเหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นลูกอมไม่ได้เอ้ยอ๋อไม่ใช่ เป็นเหมือนว่าอะไรวะ
ที่ติดมันเป็นแม่เหล็ก
อ๋อเป็นแม่เหล็กเอาไว้ติดกระดาษนะฮะ
แบบว่าแม่เหล็ก
เฮ้ย
ทุกอย่างหล่นไม่ได้นะ
หล่นทุกอย่างจริง
พี่ฮาร์ด เอาล่ะกิจกรรมแรกครับขอเชิญพบกับกิจกรรมลาบไลม์ควิส เราจะไปเช็คตัวตนกันนะครับว่าเวลาที่อยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ย
ครับ
แต่ละคนเนี่ยจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะ
โอเค
บางคนก็จะเป็นคนประเภทที่แบบว่าสั่ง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 อย่างเดียว แล้วไม่ค่อยได้กินนะ
ครับ
บางคนก็เป็นแบบไม่สั่งอะไรเลยแต่กินอย่างเดียวเลย
ได้
บางคนก็จะเป็นคนที่แบบขี้เมาบนโต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้นะฮะอะไรนะ โคตรจะพิเศษเลยคืออันไหนอันนี้สั่งอย่างเดียวใช่ป่ะ อ๋อวันนี้ไม่ใช่เหมียวเปอร์แล้วเหรอ
เออ วันนี้
ขอเลิกเป็นเหมียวเปอร์วันหนึ่ง
ทุกคนว่าพี่เดชหรือเมียวเปอร์ครับ
ว่าวันนี้คุณเป็นเหมียวเปอร์นะ
เสียงดูผสมเสียงดูผสมผสาน
ใช่ผมบอกเลยเนี่ยมาภูเก็ตเนี่ย
นะฮะ
เด็ดจริงๆครับ
เออ
อะไรอ่ะ
ขอหูแมวหน่อยอันนี้คือขอทุกคนได้ไหม
ขอแมวหน่อย
ทำเลยทุกคนทำเลยนะ
เอ้ย
ปกติมีแต่แฟนๆขอถ้าวันนี้ศิลปินขอบ้างนะคนเรามันต้องผัดกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าบนโต๊ะอาหารเนี่ย
ครับ
น้องๆแต่ละคน character เป็นยังไงแต่งี้ถามพี่มาร์คก่อน
ครับ
ใน BUS เนี่ยใครเป็นคนที่กินแซ่บที่สุดพี่มาร์ค
กินแซ่บที่สุดเหรอ
12 คนเนี้ยใครกินแซ่บสุด
เป็นไปได้ว่าจะเป็น Copper นะครับ
เป็นเปอร์เหรอ
ครับ
เปอร์ก็เห็นด้วยป่ะ
ใช่ไหม
เห็นด้วยครับ
แต่หลายคน
กิ นแซ่บนี่หมายความว่ากินเยอะหรือว่ากินเผ็ด
กินแซ่บก็คือกินเยอะกินเก่งกินจนหมดกินแบบไม่เหลือซาก
ผมว่าจริงๆบาสก็กินแซ่บกันหลายคนอยู่
เหรอ
แต่ผมว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่กินแซ่บ
แต่เมื่อกี้เห็นหลายเสียงบอกว่าพี่จั๋งจริงเปล่า
ผมกินเยอะครับแต่ว่าแซ่บไหมไม่รู้ก็ต้องลองดูครับ
เฮ้ย บ้าไปแล้ว อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมา ตอบคำถามเกี่ยวเรื่องของ character พี่อยากเห็นตัวตนของทั้ง 4 คนบนโต๊ะอาหารว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยจอข้างหลังนะเราจะขึ้นคำถามพร้อมกับ choice มานะทุกคนก็ตอบกันไปได้นะเพราะว่าพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า BUS แต่ละคนเนี่ย character บนโต๊ะเป็นยังไงนะฮะ
อ่าฮะ
อ่ะ
มา
เดี๋ยวเรามาที่ อ่ะนี่ทุกคนสแกนได้นะ
อ๋อมีสแกน QR code เดี๋ยวผมหลบให้ครับ
มีสแกนโค้ดด้วยอ่ะหลบสแกนโค้ดกันหน่อยนะฮะ
เชิญสแกนครับเชิญสแกน
คือพอสแกนแล้วตอบครบทั้ง 9 คำถามนี้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะว่าเราเนี่ยเป็น character แบบไหนบนโต๊ะอาหารเอางี้งั้นเดี๋ยวผมขอดู5 character ก่อนดีไหมว่า5 character บนโต๊ะอาหารมีอะไรบ้าง อ๋อข้างในมันจะลงทะเบียนนิดนึงใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้เขาลงทะเบียนแป๊บหนึ่งได้เลย ลงทะเบียนไม่นาน เดี๋ยวเราขอดู5 character แล้วกันนะฮะว่า character แต่ละ character เนี่ยคืออะไรกันบ้างนี่เดี๋ยวขึ้นมาอ๋อจะให้เขาสแกนแป๊บหนึ่งเนาะ
เรียนมา ครับผม
พี่เดช
ครับ ครับ
อันนี้เหมือน
ครับ วันนี้เขาไม่มีเรียนกันเหรอครับวันนี้ไม่มีเรียนกันเหรอ
เออ ใครโดดเรียนยอมรับอะไรนี้
ชุดนักเรียนมาไงครับ
โดนเรียนไง
อะไรนะ
เรียน
เราจะไปพูดความจริง
โดนเรียนมา โดนเรียนข้างหน้าบอกโดนเรียนกันมา
อ่ะนี่ครับนี่คือ5 character นะครับที่อยู่บนโต๊ะอาหารของเรานะก็จะมีพี่ฮูกตาคล้ำก็จะเป็นสายที่แบบว่านอนน้อยนะแต่ว่าเวลาถึงเวลากินเนี่ยเราก็จะกินยับยับเลยมีคุณแมวเจ้าคอนเทนต์อันนี้ก็คือเปอร์เลยนะเพราะว่าเป็นเหมียว
อะไรนะ
เปอร์ตอบยังไงก็ตามก็จะเป็นอันนี้นะฮะ
ใส่แว่นมาด้วยวันนี้
เหมียวก็จะเป็นสายคอนเทนต์นะ Camera is first นะเวลาเมนูอะไรขึ้นมาบนโต๊ะอาหารเนี่ยเราก็จะถ่ายมันก่อนนะครับหรือจะเป็นพี่เสือช่างเลือกก็คือแบบใช้สายพิถีพิถันถ้าไม่อร่อยเนี่ยขอไม่กิน
อ่า
อะไรประมาณนี้แล้วก็มีน้องตุ๋ยโดดดึงนะฮะก็จะเป็นกินง่ายอารมณ์ดีแค่มีของกินตรงหน้าเราก็พร้อมที่จะไปต่อหรือว่าจิงโจ้ก็มาดิวะอันนี้เป็นสายลองของใหม่นะสายที่แบบเฮ้ยเขาบอกว่าร้านนี้ดีร้านนี้เด็ดเราไปลองของใหม่ๆอยู่ตลอด
ตุ๋ยนี่น่าจะเยอะ อ่า
นะอ่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามทั้ง9ข้อกันนะครับว่าทั้ง4คนนี้จะเป็น character แบบไหนนะ
ครับ
มาถึงคำถามข้อแรก มาถึงคำถามข้อแรกครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยคุณเหนื่อยมากเลยแต่ใจมันบอกว่าอยากกินลาบมากนะคุณจะทำยังไง 1. หาร้านบรรยากาศดีๆแล้วก็เดินไปกินหรือเดินทางไปกินนะฮะ 2. หาร้านที่มันรู้แน่ว่าลาบอร่อยและต้องอร่อยเท่านั้นคือถ้าใกล้ ถ้าจะใกล้จะไกลก็ไม่เป็นไรก็จะไปนะ 3 นี่จะเป็นสายที่แบบ ของใกล้ๆแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ทำงานมาเหนื่อยมากไปร้านที่ใกล้แล้วก็มีลาบขาย 4. สั่ง Delivery มากินที่บ้านแล้วก็นั่งพักระหว่างรอคนมาเสิร์ฟถึงห้องนะฮะ 5. หาร้านใหม่ที่ยังไม่เคยลองแล้วไปลองเลยอ่ะทั้ง4คนตอบฮะ ตอบแค่เลขข้อมาก็ได้ตอบแค่เลขข้อมาก็ได้
โอเคครับ
อ่ะอันนี้ทุกคนเล่นไปด้วยได้นะ
ว่า
คือถ้าอย่างเป็นผมเนี่ยผมจะเน้นไปร้านไหนก็ได้ที่ใกล้เนาะเพราะมันทำงานมันเหนื่อยแล้วไง
อ่า
มันก็ไม่อยากจะไปไกลขอไปใกล้ๆก็พอ
ครับ
อะไรเงี้ยอ่ะแล้วแต่นะแต่ถ้าบางคนแบบว่าฟิตไง
ถ้าเป็น Copper น่ะ
ครับ ไม่
ฮัลโหล
พี่จังไม่มาฮัลโหลฮัลโหล
จังที
อ่ะพี่จังอันนี้อะไรเนี่ย
คิดว่า Copper นี่น่าจะเป็นอันที่สี่ครับ Copper ต้องลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
จริงเหรอครับ อันที่ห้าครับจังทีครับ
อันที่ห้าครับอันที่ห้านะครับผม คุณชอบแบบว่าเดินหาร้านกินข้าวชวนผมไปกินตุยๆตลอดทั้งคืนเลยครับ
คือถ้าเปอร์จะเป็นแก๊งลองของใหม่นะเอา
อ่า
คุณคิดผิดครับ
งี้ พี่จังมาตรงนี้ดีกว่าจะได้เป็น 2-2 นะเดี๋ยวพี่มาร์คเหงา อ่ะ
ร้านเหงา
เปิดขึ้นมาเลยว่าแต่ละคนทำไมเขียนกันเล็กจังดูแต่ละคนอ้าวไหน1 2 3เปิดมา
เปิดให้ดูเลยครับ
เขียนเล็กมาก
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อันนี้คือเป็น4กันหลายคนเป็นแก๊ง
ครับ
สี่ครับผมว่าสี่
แบบว่าหาร้านใหม่ที่ยังไม่เคยลองแล้วไปลองเลย
อืม
ไม่แก๊งสี่คือ
ถาม
delivery ครับ
อ๋อแก๊ง4คือ delivery โอเคงั้นถามพี่ฮาร์ดดีกว่าว่าทำไมพี่ฮาร์ดถึงไม่ใช้แบบ
อ่า
delivery แล้วไปร้านใกล้ๆ
ไม่ก็สมมติว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็ถ้าเจอร้านไหนก็เข้าเลย แล้วผมเชื่อว่าจริงลาบไม่ใช่เป็นเมนูที่แบบทำยากขนาดนั้นนะใช้รสดีเมนูใส่เข้าไปก็อร่อยแล้ว
ครับ มันก็อร่อยแล้ว
ผมก็เลือกร้านไหนก็ได้ก็อร่อย
มัน easy
Easy ครับ G G G
นะ โอเคอ่ะ ไปกันที่ข้อที่2ข้อที่2นะครับถามว่า เมื่อคุณไปถึงร้านเพื่อกินลาบถ้าคุณต้องเลือกที่นั่งจะนั่งตรงไหน1ตรงไหนก็ได้2ขอมุมดีๆ3ไม่เลือกที่นั่งเพราะร้านที่ไปเนี่ยคนแน่นตลอด4นั่งกินที่บ้านไม่ได้ไปแต่แรกแล้ว5นั่งในจุดที่มัน Instagrammable spot จุดที่มันถ่ายรูปแล้วออกมาสวยที่สุดนะฮะอ่ะทั้ง4คนตอบได้ เนอะ วันนี้กำลังใจใกล้ซะด้วย <laughs> น้องๆแก๊งนั้นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย แก๊งเน็กไทเขียวเนี่ยอายุเท่าไหร่
โอ้ แก๊งหนีเรียนนะแก๊งหนีเรียน
แก๊งหนีเรียนนะเนี่ย10 ขวบถึงยังลูก กรี๊ดอย่างเดียวไม่ตอบกรี๊ดอย่างเดียวนะฮะ อ่ะไหนมาดูคำตอบของทั้ง4คน1 2 3 2 4 4 2อุ้ยตอบ2กับ 4คนละอันเลย
2 กับ 4 โบราณอันนี้
ซึ่ งคืออะไรนะเอาหายไปแล้ว
ซึ่ง
คือเป็นมุมที่วิวดีแล้วก็นั่งกินที่บ้านก็คือเอาง่ายๆไปถึงอ่ะ ถ้าจะไม่กินที่บ้านก็ขอไปที่ที่วิวดี
ใช่
ใช่
ก่อนแล้วกัน
ครับใช่
นะฮะโอเคอ่ะไปต่อที่ข้อที่3ดูดิว่าแต่ละคนจะเป็น character ไหนผมว่าอาจจะคล้ายๆกันหมดนะอาจจะมีซ้ำกัน 3-4 คนลาบวันนี้ที่จะกินเนี่ยต้องแบบไหนจะเข้ากับคนแบบเรา 1. ลาบแซลมอนนุ่มลิ้น 2. ลาบหมูติดมัน 3. ลาบที่ร้านนี้เขาว่ากันว่าเด็ดหรือ 4. ลาบอะไรก็ได้ขอแค่ไวๆ 5. อยากลองลาบใหม่ๆลาบแบบที่ยังไม่เคยกินครับ ทุกคนอ่ะชอบลาบแบบไหนอ่ะพี่แก้มชอบลาบแบบไหน3เหรอ คืออะไรนะ ลาบที่ร้านนี้เขาว่ากันว่าเด็ดอ๋อ ชอบไปตามร้านเด็ดๆนี่มาจากกรุงเทพนะหลายคนมาจากกรุงเทพนะ ใครมาจากจังหวัดอื่นบ้างขอยกมือหน่อยขอดูมือหน่อยจังหวัดใกล้เคียงอุ้ยมากันเยอะเลย นะ
เอ้ย
ที่เหลือก็คือคนเฮ้ยอะไร อ่ะ มาดูคำตอบของทั้ง4คนนะครับ1 2 3ตอบเหมือนกันเลยอ่ะ3 3 3พี่เปอร์
เออตอบ5ครับ
ตอบ5 อ๋อก็จะเป็นร้านที่เขาว่ากันว่าเด็ดหรือว่าถ้าพี่เปอร์เนี่ย
อ่า
ตามที่พี่จังบอกเลยเปอร์เขาอยากลองอะไรใหม่ๆ
ใช่ครับ
แต่พี่จังนี่รักลูกค้าเป็นพิเศษ ขอเป็นลาบที่เขาว่าเด็ดก็คือร้านที่ใช้ รสดีเมนูไหนพี่จังลองพูดหน่อยนี่ไมค์เป็นอะไรอีกแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ไมค์พี่จังหายไปแล้วฮะแต่ไม่เป็นไรฮะทีมงานกำลังแก้ไข
จากบอกว่ารสดีเมนูนะครับ
รถ สุดยอดเลยนะฮะ
ครับผมนะ
อ่ะไปกันที่ข้อที่4มาถึงเรื่องของเครื่องดื่มบ้างนะครับเครื่องดื่มที่จะทานคู่กับลาบเนี่ยหนึ่งก็จะดื่ม เครื่องดื่มที่มันเข้ากับลาบมากที่สุดนะ ซึ่งคืออะไรอ่ะ ไม่รู้คิดไปก่อน2คือเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบนะ3คือเครื่องดื่มที่เป็นเมนูแนะนำของร้าน4น้ำเปล่า5ลองดื่มของที่ดูแปลกใหม่ไม่คุ้นตา เดี๋ยวเปอร์ตอบ5อีก <laughs> เฮ้ยเขามีน้ำใบเตยระเบิดขายอะไรวะ น้ำใบเตยระเบิด พี่มาร์คบอกเครื่องดื่มที่เองชอบ
ใช่ครับ
อะไรครับ
ชอบหลายอย่างเลยครับ
หลายอย่างเนอะ
ใช่
ซ่าๆหน่อยก็มี
มีครับผม
ส่วนพี่จั๋งนี่จะแบบดื่มเครื่องดื่มที่แปลกใหม่ไม่คุ้นตา
เฮ้ย
ไหนน่าสนใจลองหมดครับ
อ่า
เช่นแบบวุ้นใบตงวุ้นใบเตยพี่ฮาร์ทตอบ2อย่างฮะ
ผมลองสองเลขได้ไหม
ตอบ2เลขได้ไหมครับทีมงาน
เปล่าไหม
ไม่ได้ทีมงานบอกไม่ได้เดี๋ยวจะหา character ที่ชัดเจนไม่ค่อย
งั้นเหลือเอาที่ตัวเองชอบแล้วกันครับ เพราะผมชอบกินน้ำเปล่า
โอเค งั้นพี่ฮาร์ทเป็นข้อ2 ส่วนพี่เปอร์มาแบบแหวกๆเลือกเมนูเครื่องดื่มที่เข้ากับลาบมากที่สุดซึ่ง
ครับผม
ใช่ครับ
สำหรับเปอร์คือ
ที่เข้ากับลาบได้ที่สุดแล้วครับ น่าจะเป็นอะไรดีพี่
ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มันมีโซดา
น้ำอัดลม
ซ่าๆหน่อย แบบดับเผ็ดดับร้อนอะไรอย่างงี้
อ่
อะไรประมาณนั้นอะไร
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะมาดูข้อที่5กันครับ
า
ลาบมาเสิร์ฟแล้วจานลาบของคุณเนี่ยจะเป็นจานแบบไหน
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มีรูปประกอบนะ เบอร์1นี่คือเป็นจานแบบอันนี้เป็นอะไรเป็นแบบ จานสีฟ้าเป็นกระเบื้อง
basic
basic
เบสิก
อันที่2นี่เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องแบบที่ต้องไปปั้นเครื่องปั้นดินเผา
อ๋อ
แบบที่3นี่เป็นจานที่คุณแม่ชอบเป็นจานที่อาม่าอากงนี่สะสมไว้
อ่า
นะอันที่4คือจานกระดาษ
จานกระดาษ
จานกระดาษอันนี้คือรักโลก
จากฮะ
รักไหม
อืม
จานกระดาษก็ใช้แล้วก็ รีไซเคิล
รีไซเคิล
อันนี้5 คืออันนี้ใช่จานหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เหมือนผ้าเช็ดหน้ามากกว่านะฮะ
รีไซเคิล
เหมือน
เป็นจานเด็กจานเด็ก
อันนี้เหมือนจานกระดาษอะแต่ว่าเป็นลายอย่างเดียว
อ๋อ
จานเด็กอ๋อผมเลือกได้แล้วผมเลือกได้แล้ว
เป็นจานเด็ก อันนี้คือเข้ากับ character ด้วยเหรอเนี่ย ลองเลือกกันดูนะฮะ
ครับ
อันที่สองนี่คือเซรามิกใช่ไหมครับ
อันที่2พี่คิดว่าเป็นเซรามิก
นี่คิดถึง material แล้วเหรอฮะ
ที่แบบไปปั้นกันเป็นเครื่องปั้นดินเผาแต่ที่เดานะนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อ
หูแมวเปอร์มา
ไม่เอา
แม่วันนี้
ยอมรับแล้วสินะ
ไม่
เหมียวเวอร์เหมียวเวอร์
ไม่คือผมอะเห็นน้องไงน้องแบบน้องยังเด็กอยู่แล้วน้องเรียกพี่คอปเปอร์โอเคโอเคไม่เป็นไร
พี่คอปเปอร์
อ่ะมาดูว่าจานแบบไหนที่น้องๆ4คนอยากที่จะกินลาบนะ1 2 3เปิดมา
ครับ แบบที่สามนะครับ
2 5 1 3เฮ้ยนี่ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
เออ
ไม่เหมือนกันเลยต่างคนต่างสไตล์
รสนิยมเราไม่เหมือนกันนะ
แต่พี่งงทำไมจั๋งอยากได้จานจุดๆ
ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ได้ feel เนาะ
แบบ จำว่าใส่ลาบแล้วอาจจะได้รสชาติใหม่
โอเค
ใช่ครับ
พูดให้อีกทีเพราะว่าบางทีไม่ดับ
ไม่จะดับอยู่เฮ้ยได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนะฮะ
ฮัลโหล test ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยโอ้ยเสียง
มาต่อกันที่ข้อที่6นะ
เดี๋ยวครับผม
ข้อที่6 ครับ ก่อนกินเนี่ยจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปลาบจานนี้เพื่อที่จะโพสต์ลง IG แคปชั่นของแต่ละคนคือ 1. รอดไปอีกวัน 2. ไม่เขียนแคปชั่นแต่ว่าแท็กร้าน 3. ลาบอีกแล้วครับ 4. Back to my happy day และ 5. ค้นพบร้านลับแห่งใหม่ ไอ้รอดไป
ได้ละเริ่มได้ละ
ได้แล้วเหรอ
อีกวันนี่ดูเหมือนไอพีเหมือนไงดูแล้ว
ไอ้สี่นี่คืออะไรเลยอ่ะ Back to my happy day
สี่นี่คืออลัน ได้ สี่นี่คืออลัน
เออ
สี่นี่คืออลัน
ถ้าผมไม่แท็กได้ไหม
ไม่แท็กแต่ว่าไม่เขียนได้ไหม
ไม่เขียนแคปชั่นแล้วก็ไม่แท็กด้วย
แคปชั่นไม่แท็กร้าน
ไม่ก็พี่ฮาร์ทอยากเขียนอะไรพี่ฮาร์ทเขียนในนี้เลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ฮะ
เขียนแคปชั่นในนี้เลย
ไม่เขียนไง
อ๋องั้นไม่ต้องเขียน
เปอร์ก็ดูจะเป็นข้อ3นะ
เออผมเปลี่ยนแล้ว
เหรอ
ผมเป็นอันนี้ครับ อันนี้สี่
อ๋อของเปอร์เป็น back to my happy day
เนี่ยเพราะว่าภาษาอังกฤษ English
อ๋อ speak English นะ
ใช่ Back to my happy day
ส่วนพี่ฮานเลือกแล้วใช่ไหม
เรื่องอะไรครับ
พี่ฮานเลือกข้อ2นะครับไม่เขียนแคปชั่นแต่ว่าแท็กร้าน ส่วนพี่จั๋งค้นพบร้านแห่งใหม่
อีกทีสิ
ส่วนมาร์คคริส เลือกข้อ2 no caption ไม่
ไม่เขียนแคป
แท็ก
No cap
โอเค2 5 2แล้วก็พี่เปอร์ 4 character เริ่มโดดเด่นนะเริ่มชัดเจนนะฮะ
สี่ครับ เล่นไปเรื่อยครับ
อ่ะ มาดูข้อที่7อันนี้คือใครเล่นไปด้วยหรือว่าทุกคนเรียกพี่ๆเขาอย่างเดียวไม่มีใครเล่นไปด้วยกันเลย เล่นแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะอันนี้ฮะ ระหว่างการกินเนี่ยคุณได้ยินเสียงที่มันดังรอบข้างเสียงนั้นเป็นเสียงอะไร
เสียงพี่ฮาร์ทชัวร์เลย
เสียงพี่เปอร์ พี่เปอร์เสียงนี้แน่นอนนะฮะ
พี่เปอร์
1เสียงเพลงเปิดคลอกับบรรยากาศ2เสียงกระทะเครื่องครัวนะ3เสียงโต๊ะนั่งคุยกัน4เสียงในหัวตัวเองกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่และ5เสียงจากมือถือของตัวเองที่เปิดดูอยู่โอ้
เสียงจาก
ยากอยู่นะ
6เสียง พี่อาร์ตนี่
อ๋อพี่ฮา
อันนี้มันเชิงจิตวิทยาเหมือนกันนะ
ใช่
ครับ
แล้วน้องเนี่ยน่าเอ็นดูมาก อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่ลูก
อ๋อน้อง
อุ้ยเขินอายุเท่าไหร่
เอางี้คำถามต้องคำถามอื่นพี่ครับ
4 ขวบเลยยังมาหาบัส
ชอบพี่เดชไหมลูก
สี่คนนี้ชอบคนไหนชอบคนไหน
น้องบอกเธอ คนไหนรอสุดน้อง
ไหนหล่อสุดคนไหนหล่อสุด อุ้ย เขิน
น้องเขินน้องเขินน้องเขิน
อ่ะมาดูคำตอบของน้องๆกัน ไหนฮะพี่มาร์คตอบ5เสียงมือถือตัวเองนี่แหละเหมาะกับมาร์คจริงว่ะ4 เสียงหัวตัวเองที่กำลังคิดเรื่องอื่นอยู่
จ๋า
ส่วนของพี่ฮาร์ทเป็นเสียงกระทะเครื่องครัวนะไฟลุกพึบพับพึบพับ
เสียงกระทะ ครับ ฝัก
ส่วนของพี่เปอร์เป็นเสียงเพลงคอกับบรรยากาศ
ครับผม taste นั่นแหละเราสายแบบ
สาย taste
ติดเหรอ
สายเปิดเพลง
แล้ว
อ๋อ
เพลงในร้านลาบของพี่เปอร์เขาจะเปิดเพลงอะไร
เพลงลาบอ่ะผมว่าน่าเป็นเพลง
แบ็คชอตี้
แบดชอดี้
เหมาะกับร้านลาบดีนะฮะมาดูข้อ8กัน
อะไร